ไปดูทางบริษัท
ครับ
IRPC จำกัดมหาชนหรือ IRPC กันก่อนค่ะ IRPC นี่แจ้งงบแล้วนะคุณสุประชัย
ครับ
ก็ปรากฏว่าไตรมาสแรกปีนี้ค่ะ บริษัทมีรายได้จากการขายสุทธิอยู่ที่ 75,760 ล้านบาท ลดลงมา 1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่เพิ่มขึ้น 38% จากไตรมาสก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นในส่วนของรายได้จากการขาย
อือหือ
ขณะที่ถ้ามาดูกำไรสุทธิค่ะอยู่ที่ 301 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนนะคะที่ขาดทุนสุทธิกว่า 7,149 ล้านบาทแต่ว่าลดลง
ครับ
80% ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยรายได้และกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็มาจากปริมาณการขายถึง 62% แม้ว่าราคาขายเฉลี่ยเนี่ยอาจจะลดลงประมาณสัก 24% ตามราคาของน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงขณะที่ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น และถ้าไปดูอัตรากำไรขั้นต้นจากการผลิตทางบัญชีค่ะ ก็อยู่ที่ 5,342 ล้านบาท หรือประมาณสัก 8.9 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ก็เทียบกับไตรมาสก่อนนะคะ ที่ตัวเลขนี้เนี่ยขาดทุนอยู่ที่ประมาณสัก 4,207 ล้านบาทหรือประมาณ
ครับ
10.5 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
นะครับก็ดูแล้ว มันอาจจะ ฟังแล้ว งงๆอยู่นะสำหรับในกลุ่มนี้ก็เนื่องจากว่ามันมีอย่างนี้ครับก็คือในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยมันจะมีหรือว่ากลุ่มโรงกลั่นมันจะมีเรื่องของ
อืม
การขาดทุนจากสต็อกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะมันจะมีเรื่องของการทำ hedging นะฮะหรือว่าการทำประกันความเสี่ยงนะครับ ที่มันมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างกรณีของตัวไทยออยล์เองนะฮะแน่นอนนะฮะกำไรอย่างที่คุณเอนันท์พูดถึงคือ301ล้านบาทใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปดูในไส้ในของงบการเงินเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ ตัวที่เป็นรายการพิเศษอยู่นะครับก็เรื่องของการขาดทุนสต็อกยังมีอยู่นะถือว่ายังมีอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวของ
อืม
IRPC เนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยมันมีเรื่องของ ตัวของการทำ hedging ซึ่งมันมีกำไรนะฮะมันหักล้างกันแต่ก็โอเคมันก็ยังมีบันทึกในเชิงของ
ค่ะ
loss อยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วบวกลบคูณหารปุ๊บมันยังมีกำไรสุทธิอยู่
อืม
อันนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดนิดหนึ่งครับบางทีมันอาจจะเอ๊ะกำไรแล้วหรือว่ากำไรน้อยอะไรต่างๆต้องไปดูรายการพิเศษด้วยมันจะเป็นตัวเบียดบังในแง่ของกำไรอันนี้ในส่วนของ IRPC นี้ประกาศออกมาแล้วนะ
ค่ะ
นะครับ
ก็หลังจากที่ IRPC ประกาศงบออกมาเนี่ยหลายบริษัทหลักทรัพย์เขาก็ทำการประเมินนะคุณสุประชัยเขาก็บอกว่าในส่วนของไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยพลิกกลับมามีกำไรก็จริงแต่ถ้าไปดูไตรมาส2
ครับ อือฮึ ครับ
ดูแล้วเนี่ยกำไรอาจจะมีการอ่อนตัวลงค่ะดังนั้นเนี่ย
อืม
หลายบริษัทหลักทรัพย์ก็กำหนดคำแนะนำถืออยู่นะคะอย่างทาง
อือฮึ
King Ford เนี่ย
ครับ
ให้คำแนะนำไว้ถือแล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่2บาท78สตางค์ด้วยกันค่ะ
นะฮะก็ดูแล้วไตรมาสแรกดีไตรมาส2ยังต้องรอดูอาจจะไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ
ใช่
IRPC มาดูอีกหุ้นนะฮะในกลุ่มโรงกลั่นพี่เบิ้มของเรา
ค่ะ
ไทยออยล์ประกาศวันนี้นะ
ประกาศวันนี้นะ
ครับ
ไทยออยล์เนี่ยนะคะถ้าไปดู consensus เลยนะคะเขาประเมินกำไรสุทธิไว้เนี่ยไตรมาสแรกจะอยู่ที่
ครับ
4,778 ล้าน330,000 บาทค่ะ
ครับ
ขณะที่รายได้เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่สักประมาณ 115,864 ล้านบาท อันนี้เป็น consensus นะคะ
อืม ครับ
แต่ถ้ามาดูในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยค่ะ เขาคาดการณ์นะคะว่ากำไรสุทธิของไตรออยล์ไตรมาสแรกเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
4,200 ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 2,771% จากไตรมาสก่อนค่ะ
อืม
ซึ่งเขามีกำไรสุทธิสักประมาณ
ครับ
147 ล้านบาท แต่ว่าลดลง
อืม
41% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยกำไรที่ลดลงเนี่ยค่ะมาจากบริษัทจะมีผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมันประมาณ 3,300 ล้านบาท ส่วนกำไรที่ฟื้นตัวขึ้นมาจากไตรมาสก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าค่าการกลั่นตามราคาตลาดหรือว่า Market GRM เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น
อืม
และผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเนี่ยก็ปรับลดลงด้วย คาดการณ์กันนะคะว่า Market GRM ของไทยออยล์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 7% จากไตรมาสก่อน
ครับ
เนื่องจากว่าสเปรดของน้ำมันเบนซินนั้นดีขึ้น และต้นทุนค่าพรีเมียมของน้ำมันดิบเนี่ยปรับลดลงค่ะ
อันนี้ในมุมของทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI นะครับมาอีกสักมุมมองหนึ่งนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับพัฒนสินนะครับก็มองว่าไตรมาสแรกของไทยออยล์เนี่ยน่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,487 ล้านบาทนะครับก็ลดลงประมาณสัก 38% เมื่อเทียบกับช่วงในการของปีก่อนนะครับขณะเดียวกันฮะมีการฟื้นแต่ว่าการฟื้นตัวนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงฟื้นแน่ฮะเพราะไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะครับทำไมกำไรน้อยๆนะฮะหลักร้อยเท่านั้นเองเนื่องจากว่าไตรมาส 4 เนี่ยไทยออยล์มีการหยุดซ่อมบำรุงโรงกลั่น
อื
มันก็เลยก็เรียกว่าทำให้กำไรมันน้อยนะครับขณะเดียวกันฮะในส่วนของ
ม
Market GIM นะครับตัวของไทยออยล์นะครับทางกรุงศรีพัฒนสินประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ระดับ 12.1 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณสัก 59% นะครับ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 9% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับกำหนดการแนะนำเป็นซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมาย 80 บาทนะครับupside 68% อันนี้ก่อนงบออกนะก่อนงบออกนะครับขณะเดียวกันนะฮะในแง่ของผู้บริหารบ้างใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าในแง่ของแนวโน้มปีนี้
อืม ค่ะ อืม
สำหรับไทยออยล์นะฮะก็คือว่าคุณบัณฑิตธรรมประจำจิตเนี่ยฮะธรรมประจำจิตนะครับก็บอกว่ายอดขายน้ำมันปีนี้จะเติบโตประมาณ 4-5% แล้วก็น้ำมันอากาศยานจะเติบโตมากกว่า 50% น้ำมันเจ็ตที่เราน้ำมันเติมเครื่องบินนะพูดง่ายๆอันนี้จะเพิ่มขึ้นเยอะเพราะว่าการเดินทางมันจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ แล้วคุณบัณฑิตเองยังบอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยจำพวกโรงกลั่นของไทยออยล์เนี่ยไม่มีแผนละที่จะปิดซ่อมบำรุงก็จะมีการเดินเครื่องการกลั่นเนี่ยเต็มกำลังเลยที่
อืม
300,000 บาร์เรลต่อวันขณะที่ถ้าไปดูธุรกิจปิโตรเคมีค่ะปีนี้ก็คาดว่าน่าจะยังเป็นอีกปีที่ท้าทายหลังจากมี supply ใหม่เข้ามาเพิ่มเติมจึงเป็นแรงกดดัน spread ปิโตรเคมีทั้งในกลุ่มของโอเลฟินแล้วก็อโรเมติกด้วยค่ะ
ถ้าดูแบบถ้าดูจากที่ทาง CEO ของทางไทยออยล์พูดถึงเนี่ยสัญญาณของ CEO ก็เอาง่ายๆชัดๆคือโรงกลั่นดี
อืม
ปิโตรเคมียังต้องตั้งคำถาม
ค่ะ
เพราะว่าดูมันต้องดูเรื่องของ supply ด้วยนะครับว่าปิโตรเคมีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอันนี้ในแง่ของไทยออยล์
ใช่
มาในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันฮะเมื่อมีโรงกลั่นแล้วกลางน้ำแล้วนะ
ค่ะ
มาปลายน้ำกันบ้าง
อ่า
ค้าปลีกน้ำมันนะฮะกรณีของปตท.
น้ำมันและการค้าปลีกหรือว่า OR นั่นเองนะครับ
OR เนี่ยนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินเขาก็ประเมินมีมุมมองเชิงบวกละค่ะต่อกำไรสุทธิในงวดไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยนะคะประเมินว่า
ครับ อืม
OR จะมีกำไรอยู่ที่ 2,885 ล้านบาทค่ะอาจจะลดลงประมาณสัก
ครับ
25% จากงวดเดียวกันของปีก่อนแต่ว่าพลิกมีกำไรเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะคะซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าที่เคยประเมินไว้เพราะว่ากำไรขั้นต้นต่อลิตรหรือว่า
อืม
GM เนี่ยสูงกว่าคาด
อืม
โดยสาเหตุนะคะที่กำไรนั้นลดลงจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเพราะว่าไม่มีเรื่องของ stock gain ก้อนใหญ่เนี่ยเข้ามาหนุน
ครับ
รวมถึง SG&A ก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยขณะที่การฟื้นจากไตรมาส 4 ของปี 2565 ก็เนื่องมาจากว่าธุรกิจของ Mobility ก็ฟื้นตัวค่ะทั้งในส่วนของปริมาณการขายและต้นทุนน้ำมันไม่สูงเหมือนไตรมาส 4 ดังนั้นเนี่ยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินก็ยังคงกำหนดคำแนะนำซื้อที่ราคาเป้าหมายหุ้นละ 26 บาทค่ะ
อันนี้ราคาเป้าหมายก่อนงบออกนะอันนี้ต้องย้ำก่อนว่าหลังงบออกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูงบเป็นหลักเอาไปดู consensus สักนิดหนึ่งฮะในแง่ของ OR นะครับ consensus เนี่ยออกมาประมาณสัก 2,564 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นกำไรที่เขาประเมินแบบ consensus โดยเฉลี่ยกับนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับส่วนรายได้เนี่ยครับ consensus จะอยู่ที่ประมาณ 199,363 ล้านบาทเดี๋ยวรอดูนะครับไม่บ่ายนี้ก็ค่ำนี้แหละฮะทั้งไทยออยล์และก็
ค่ะ
OR เนี่ยจะมาตามนัดหรือเปล่า
นะ
หรือจะมาเกินนัด <laughs> ในแง่ของงบเดี๋ยวต้องติดตามดูเหมือนกันนะครับ
แต่ดูราคาหุ้นวันนี้เนี่ยทั้งไทยออยล์ OR IRPC นี่ปรับตัวขึ้นหมดเลยนะคะ
ก็อาจจะ เป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับงบที่จะออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะของจริงเป็นยังไงนะครับ